สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่น้อยก็เอาผลงานของบีบีมาให้เบิ่งเนาะค่ะ หลังจากที่ว่าฝึกเรียนต่อขนตาในหุ่นเนาะ มาได้ระยะหนึ่ง ครูเขาก็ให้ลงจริง เพิ่นก็เลยหาหัวหุ่นบ่ได้ก็เลยเอาหมู่ไปนะคะ เอาหมู่ไปเป็นหัวหุ่นให้เนาะค่ะ ก็ต่ออันนี้เพิ่นว่าต่อขนตาลง ลงเอ่อคน ลงเป็นตัวคนเนาะ ปกติแล้วเวลาเรียนเขาจะให้ต่อกับไอ้หัวหุ่นเนาะค่ะ หัวหุ่นนี่ก็ต่อเพื่อฝึกเวลา อย่างน้อยก็สิโอเคอยู่ ฝึกไปเรื่อยๆแม่เลยว่า เออก็งามอยู่ คือต่อบ่หนาเพิ่นเลยว่า เอ่อ เพื่อนเขาไม่เอาหนาแม่เขาเอาแบบบางๆ แบบธรรมชาติสวยๆว่าซั่นแม่ก็เลยว่า เออ งามอยู่ก็ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆ เก็บเกี่ยวเทคนิค คนเรามันต้องเฮ็ดเรื่อยๆ เพิ่นว่าใช้เวลานาน เพราะว่าหนูยังไม่ได้ชำนาญ แม่เลยว่าบ่ไปเป็นมาก่อนแล้วก็บ่มีชำนาญดอก เพราะว่าเราเรียนกับหัวหุ่นมันก็สิเป็นแอบอีกแบบหนึ่งแม่นบ่ล่ะแต่ถ้าเราเรียนกับคนจริง ๆ มันก็ขึ้นอยู่กับหนังตา มันขึ้นอยู่ขนน้อยขนหลายเนาะเราก็สิได้ประสบการณ์ไปเรื่อยๆ แม่ว่าเรียนไว้โลด หากินได้ ตัวนี้มันติดมือเราไปทั้งชีวิตซื้ออุปกรณ์ไว้แล้วก็อันใดขาดเราก็จั่งซื้อเติมเอา ตอนนี้ยังบ่ได้ซื้อนะคะสำหรับอุปกรณ์ต่อขนตายังใช้ของโรงเรียนเรียนอยู่เนาะค่ะเนาะแม่น้อยก็ให้เพิ่นเรียนไปให้ฝึกความสามารถ ความชำนาญเอาให้เก็บเม็ดเก็บหน่วยมาให้มันได้หมดแล้วก็ค่อยถามครูว่าซื้อแบบใดอุปกรณ์ในการเฮ็ดขนตาทั้งหมดทั้งชุดน่ะสิซื้อของไผซื้ออันใดดีนะคะ ส่วนตัวสักคิ้วน่ะเขามีให้นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ให้เรามาครบเรียนเรียนเสร็จแล้วก็เป็นของเราเองเนาะในส่วนของสักคิ้ว ตอนนี้เพิ่นเรียนต่อขนตาอยู่นะคะก็มาหยุดอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าเพิ่นก็ป่วยติดโควิด แล้วก็มาบ่สบายเป็นไข้หวัดอีกแม่น้อยก็ว่าอ้าวเรียนต่อไปจั่งใดมันก็บ่ไปจากเฮาดอกมันอยู่ในฝีมือเฮานี่ล่ะเก็บเกี่ยวกินได้นานอยู่ต่อขนตาสักคิ้วหมู่นี้เนาะเรียนนวดก็บ่ได้เสียหลายเรียนนวดก็อยู่นำเฮาเฮามีโอกาสเปิดเฮาก็หาลูกน้องมาเฮ็ดเอาเฮาเรียนรู้เป็นแล้วเมื่อใดลูกน้องบ่มาเฮาก็จั่งเฮ็ดถ้ามีอนาคตข้างหน้าเว้าถึงว่าในอนาคตข้างหน้าเนาะค่ะ เป็นการวางแผนเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็ค่อยว่าในอนาคตต่อไปเนาะจ้ะนี่ก็คือผลงานที่เพิ่นลงเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะด้วยความคืบหน้านะคะก็ถือว่าแม่ก็พอใจในระดับหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องอาจจะยังไม่ดีที่สุด แต่ก็ทำดีไปเรื่อยๆ ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้การติดตามนะคะ ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายแล้วค่ะพี่น้อง ก็สวยก็ยังก็โอเคอยู่เนาะค่ะเนาะถือว่าก็ยังใช้ได้อยู่ไม่ขี้เหร่เกินไป